สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปแนวทางตัวเลขนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปของเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ รัฐบาลไทยเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ ผมทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมก็จะมีเลขอะไรก็ไปติดตามดูในคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจะดูคลิปนะครับ ก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนงวดประจำวันที่16 นะครับ เขียนผิด วันที่ 16 นะครับผม วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ 27 นะครับ เป็นงวดที่ 27 นะครับสำหรับเลขไม่ลงทุนที่ตั้งแต่แอดทำมานะครับ ผมก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็หลุดไปแล้ว4งวดนะครับ บน4งวดล่าง4งวดนะครับ ก็สถิติก็ยังดีอยู่นะครับ5งวด6งวดหลุดทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากเช่นเคยนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ FC ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ก็สอดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อแอดก็สิหาแนวทางนะครับ ก็สิหาแนวทางตัวเลข มาฝากนะครับ มาฝากพี่น้อง FC ทุกๆงวดทุกๆเทื่อครับที่จะพอหาได้นะครับ ที่จะพอหาได้ก็จะพยายามหานะครับ จะพยายามหาสูตรเด็ดๆดีๆมาฝากนะครับสำหรับเลขมานาลงทุนมื้อนี้นะครับเนาะเลขมานาลงทุนบนก็นะครับ งวดหลุดมา4งวดแล้วนะครับ หลุดมา4งวด หลุดมา4งวดแล้ว ก็มีเลข36 16 96 76 26 06 56นี่ไม่เอานะครับ 56 คิดว่าน่าจะ ก็ข้ามไปเลยนะครับ 06 แล้วก็ 17 97 77 27 57 ไม่เอานะครับ 57 ไม่เอาก็ 07 37 นะครับ ที่กากบาทไว้นะครับ ไม่ต้องเอานะครับ สูตรมาแต่แอดคิดว่ากลัวเลขจะมานะครับ ก็เลยไม่ต้องเอาดีกว่านะครับ แล้วก็ 19 99 79 29 09 39 10 90 07 0 2 0 30 นะครับ ส่วน 00 ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ 00 เพราะเลข 00 ใกล้ใกล้ ท้ายปีนะครับ เลขเบิ้ลยังไม่เคยออกนะครับ ผมก็ 00 ก็ไม่แน่นะครับ เพราะสูตรมี0ส่วน เลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ เลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนล่าง หลุดมาแล้ว4 งวดนะครับ หลุดมาแล้ว4 งวด ก็งวด 17 นะครับ ก็ ไม่ผ่านนะครับผมไม่ผ่าน15นะครับ15ไม่ใช่17นะครับ15งวด15นะครับ2ไม่ผ่านนะครับ สำหรับเลขไม่น่าลงทุนงวดนี้ก็จะได้37 57 6 7 2 7 0 7 1 7นะครับ58 38 68 28 08 18 30 50 60 20 00 11 10 32 52 62 22 02 12 62นี่ไม่ต้องนะครับ62นี่62ไม่ต้องเอานะครับ62นี่ ไม่ต้องเป็นเลขดับนะครับน่าจะ เป็นเลขเด่นได้นะครับ62แล้วก็3 5 5 5 6 5 2 5 0 5 1 5นะครับก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องสำหรับ แนวทางตัวเลขไม่ลงทุนงวดประจำวันที่16 เดือน 11 ปี 65 นะครับก็แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ตัวเลขไม่น่าลงทุนนะครับแคปหน้าจอไว้เลย นี่คือ เลขที่แม่ลงทุนประจำงวดวันที่16เดือน11ปี65นะครับ ถ้า FC ท่านผู้ชมนะครับ มีตัวเลขที่ตรงกับมีเลขเด็ดเลขในใจนะครับมีเลขเด็ดหรือเลขในใจแล้วนะครับที่ตรงกับเลขดับนะครับ ไม่ต้องมาสนใจเลขดับนะครับไม่ต้องมาสนใจเลขดับ ให้ลงทุนเลขที่ท่านชอบได้เลยนะครับ เลขดับก็ มันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ แอดก็ไม่รู้นะครับว่าเลขจะมาตัวจะ เข้าตัวไหนออกตัวไหนนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ให้ FC ลงทุนตามที่ FC มีเลขในใจแล้วนะครับก็ลงทุนได้เลยนะครับ สำหรับ ตัวเลขพวกนี้ครับก็เป็นแนวทางมาให้เท่านั้นนะครับแอดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัวเลขไม่น่าลงทุนนะครับกับมีเขาไม่หลุดพี่น้องมีเขาไม่หลุดครับสำหรับตัวเลข แต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ งวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วผ่านครับงวดที่แล้วผ่านแต่ว่าแอดไม่ลงครับเพองวดก้อนนุ่น งวดก้อนนั่นผิดครับ งวดวันที่16นะครับงวดที่16ตุลาครับ พลาดล่างนะครับ1แต่บนผ่านนะครับ จากข้างล่างพลาดนะครับคือ15นะครับผมก็เลยบ่ได้ลงครับชุดที่งวดที่แล้วนะครับ แต่งวดนี้ ก็ลงให้ตามเคยนะครับตามเดิมนะครับผมก็ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับก็ นำไปลงทุนนำไปเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ